จาบะอิจา
วัน
วะ
อังคาร
อานา
ที่
นี โอ
กร
นะระ
กฎาคม
นะนะลุง ตอตอปะนะนะนอโออี
เรื่อง
เนื้อ
การจัด
ตาจัน
ระเบียบ
เด็กเดีย
ระเบียบ
นาเดีย
สิ่งแวดล้อม
ดีบอนอ
ภายใน
นานา
โรงเรียน
โนเนีย
คำชี้แจง
นักดีเด
ให้
ไอ
นักเรียน
ลาเดีย
ดูภาพ
เอออา
แล้ว
แล้ว
ตอบ
ดอ
คำถาม
ดนา
โดยเขียน
โดยเดีย
และ
และ
กาเครื่องหมาย
ดาเนียนา
ถูก
ดู
ลงใน
โนนา
วงกลม
โนมุม
หน้า
นา
ข้อ
นอ
ที่ถูกต้อง
ดิดูด
ข้อหนึ่ง
โนเน
การปฏิบัติ
ลาอีละ
การ
จาน
ปฏิบัติ
ลาดิละ
ของ
นอ
เด็ก
เด็ก
ในภาพ
ละนา
ทำให้
ทำนาย
เกิด
เดือ
ผล
โดน
อย่างไร
นานา
ตอบ
จอม
โรงเรียน
โนเนีย
สะอาด
ละอา
มี
ดี
ระเบียบ
เดียเดีย ตอตอ
การปลูก
ดำบู
ไม้ประดับ
ละละดับ
ในโรงเรียน
ละบูเนีย
ทำให้
นำนาย
เกิด
เดือ
ผล
บน
อย่างไร
นานาย กลม
โรงเรียน
โดเนีย
ร่มรื่น
ลุงเนอ
สวยงาม
วานา
และ
และ
น่าอยู่
นานู ปอราม
การทิ้ง
ดาดี
ขยะ
นานา
ลงถัง
นอนาย
ทำให้
ดึกนาย
เกิด
เดือ
ผล
เดือ
อย่างไร
นานา บุบุม
ตอบ
ตาม
โรงเรียน
โนเนีย
สะอาด
ดาอา ออนดี
การจัดวาง
ดานาดา
หนังสือ
ดาดือ
ที่อ่านแล้ว
นิละ นินาเดล
หรือ
ดือ
ใช้แล้ว
นันเล
เข้า
อา
ชั้น
นา
หนังสือ
ดอดู
ให้
อาน
เรียบร้อย
เรียนรอ
ทำให้
จำนาน
เกิดผล
เยี่ยมดวง
อย่างไร
นานนาน
ตอบ
กอมกอม
ฉันวาง
นอกดาว
หนังสือ
ดอนอือ
เป็น
เด่น
ระเบียบ
ดับเรียบ
สะดวก
ดับรัว
ในการ
มาดา
หยิบ
หยิบ
ใช้งาน
นอนาออา
การเข้าแถว
อาเอ็นนา
การ
ดาน
เข้าแถว
นาเอ
เข้าคิว
ดอนอือ
ซื้อของ
ที่รอ
ใน
นาน
โรงเรียน
โรเนีย
ทำให้
ลำนาน
เกิดผล
เรียบโร
อย่างไร
นานนาน
ตอบ
จอม
ทำให้
ลำนาน
เกิด
เจอ
ความ
น้ำ
เป็นระเบียบ
เดือดน้ำเดียว
เรียบร้อย
เรียบรอเดือด
และ และ
เดือด
ประหยัดเวลา
ดะโบเดนา